บัดนี้นะครับขอคาการสวดมนต์ความเพียรความเพียนไหว้ครู68ห้อง3นะครับครั้งมาในวันที่7ครั้งที่7ของผมนายบัม OSK 121นะครับในวันที่9ก้มกราคมสองพันห้าร้อยนะครับ ขอถวายเสียงสวดสัตยายพระสูตรพระประลิลตและ,และมุลต่างๆขวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาอาจารยาบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลายขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่นมีสติระลึกได้มีสมาธิจ,จดจ่อในอาาักคระพยัญชนะในบทสดต่อเนื่องอย่างต่อเนื่องด้วยเธอดสาธุ บทแรกบสทสดจมนุมเทวดาสมันตาจักวาเลสุอัตราคัชันตุเทวตาสัทธรรมังมนุ์มุนิราชัสะสุนันตุสักขโมกโมกขะทางสักเคกาเมจารูปเปคิริสิขะละตะเตสัจันตะลิเขวิมาเนทีเปรัตเถจะคาเมตาลุวนะนคะหาเนเคหะวัตถุมหิเคเตภูมมาใจายันตุเทวาชลทั ละวิสเมยักขะคันทัพพนาคาติทันตาสันติเกยังมุนิวาระจวัจังวจัจนางสาทวเมสะสุนันโตธรรมัสวะนากาโลอัมยา,ยามพระทันตาธรรมัสวะกาโลอยามพระทันตาธรรมัสวะนกาโลอัยามพระทันตาบทบูชาพระรตนไตย อิมินาสกาเรเณพุทธังอภิปูชยามะอิมินาสกาเรเณรธรรมังอภิปูชยามะอิมินาสกาเรเณรสังฆังอภิปูชยามะบทกราบพระรัตนตรัยอระหังซัมมาสมุทโธภะกวาพุทธังภะควันตังอภิวาเทมิสวาขาโตสวาขาโตภะวตาโโมธรรมังนะมสสามิ สุปฏิป عة, ันโนภะคะวะโตชาวะกะสังโคส,สังฆังนะมามิบทสวดนมักการสิทธิคถานะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตส,ส bas, ัมมาสัม <Mountains table>. พุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะบทสวดไตรสรณคมนะอปาถา Butang saranang kacami, tamang sama saranang kacami, sanggang saranang kacami. ทุติยามปิพุทธังสรนังคัจฉามิทุติยัมปิธรรมังสรนังกัจฉามิทุติยามปิสังฆังสรนังกัจฉามิตติยามปิพุทธังสรนังกัจฉามีตตตยามปิธรรมังสรนังกัจฉามิตตตยัมปิสังฆังสรนังคัจฉามิบทสวดสัจจกิริยาคาถา นัตถิเมสรนังอัญญังพุทโธเมสรนังวรังเอเตนะสัจจวัตเชนะโซนทิเมโหตุสัพพทานัตถิเมสรนังอัญญังธรรมโมเมสรนังวรังเอเตนะสัจวัตเชนะแตโซนทิเมโหตุสัพพทานัตถิเมสรนังอัญญังสร้างโฆเมสรนังวรังเอเตนะสัจวัตเชนะโซนทิเมโหตุสัพพทา บทสวดมหาสมัยสวดเอวัมเมสุตังเอกังสมาย,ยังพระกวาสกเกสุวิหรเตกบิลวัตุสเมิงมหาวะเนมหาตาภิกขุสังเคนะสัจทิงปัจมเตหิภิกขุสัตเตหิสัปเปใหวอาอรหันเตหิทัสหิจโลกะทาตุหิเทวตาเยปุเยนะสันนิปติปตาหุนเต ข้าวันตังทัศนายาภิกขุสั่งขันจาอัทโคจตุนนางสุทาวาสก,กายิกานังเทวานังเอตัทาโซสอยังโคปควาสกเกสุวิหรารติกบ,บิลาวะทุสมิงมหาวาเนมหหตาภิกขุสั่งเคนะสัตถิงบัญจะมตเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเหเว,วาอารหันเตหิทัศหิจโลกทธาตุหิ เทวตาเยปุยเยนสันนิปฏิปตาโหน้นเตภะคะวันภคะวันตังทัศนายาภิกุสังคันจายันนูนิมายมปิเยนะภะควาเตนุปะสังกม,มือยามาอุปสังกม,มิตวาภะคะวตโตสันติเกปัญเจกะกะคาท่าภาเสยมาติอัทโคตาเทวตาเสยยาปะปินามะภลวาวา ปุริโสซัมมันจิตังวามาหั่งปัสเลยยปัสสาลิติงวาพาหั่งซัมมิเชยยเอวาเมวาสุทาวเสสุเทเวสุอันตลาหิตาภะควโตปะลาปุระโตปาตุระสังสุอตาโคตาเทวตาภะควันตังอภิทวาเทวาเอกมันตังอทังสุเอกมันตังทิตาโคเอกาเทตเทวตาภะควโตสัตติเกอมังคาทั้งอภาสี มห,มหาสมมาโยปวัสนสมงเทวกายาสมคาตาอาคตัมหาอินอิมังธรรม,มสม,มยังทากิตาเยวะอปราชิตะขังคันติอาตโคอ,อปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังขังอภา,าสิตาตาบิกาวสมาทาหุง้งหั้งสุจิตตตังอัตโนอุชุกามากังสุส,สาลาท่วเนตานิคะเตวะเฮวา อินทรนิยานินักขันติปันติตาติอัตโคโปะอปาราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคะทั่งอภาสิเชตวาขี่รังเชตวาปรีคังอินทะขี้รังโอหัจ,จะมะเพชาเตจารันติสุทามิมาลาจักุมตาสุทันตาสุสุานาคาติ อตโคอปาราเทวตาสภควโตสันติเกอิมังคทั้งอภาเีเยเกจิพุทธังสระนังคตาเซนะเทขมิสันเตอปายภูมิงปะห้ายามนุส s a m a n u เทหังเทวกายังปะิปุเลสันติเตอตโคภะคะวาพิกุอมันเตสิเยบุเยนะพิกเวทัสะทัสสุโลกะทาวโลกะทาตุสุ เทวตาสั้นในนิปฏิตาหโอนติตทธะตังทศนิยยะปิกุสงขันจาเยปิเตปิกเวอเฮสุ้งอติตามัทธานางอรหันโตสัมมาสัมบุตธ,ธาเตสัมปีพัทธวันตานางเอตปะละมาเยวะเทวตาสันในปฏิตาอเฮสุ้งสยยาาปิไมหั่งเอตรลหี เยปิเตภิกเวภวิสันติอนาคามันทานังมัททานังอรหันโตสัมมาสัมบุตธาเตสัมปิภควันตานังเอตะปรมาปรมาเยวะเทวตาสนิปติตาภวิสันเตเสยธาปิไมหั่งเอตระหีอจิคิสมีภิกเวเทวกายานังนามามิกิตาจิสมิภิกเวเทวกายานังกายานังนามามิ ทิสิสามิมคเวเทวกายานังนมามีตังสุนาทะสวาตุกังมณิะสิกะโรธาภาสิสสามีติเอวัมพันเตติโคเตภิคู่ปะกวะโตปัญชโซสุมภะควาเอตะทวโจาสิโลกะมนุสสะกัสามียัตถะภุมมาตัาสิตาเยสิตาคิลิขพัทขพลัง ปหิตตาสมาธิสิตาบุทูหิวะวันวะ,วะสัตลีนาโลมหังซ้าพิสัมบุโนโอทาตานะมะโอทาตา,ตามะนัซาสุธาวิปสัสสนามานาวิลาริโยปัญจสเตยตวาวะเนกาปิลาวัทเวอตโตอามันตายอามันตยยสยัทธาจยสาวะเกสานัสเนระเต เทวกายะอภิกันตาเตวิชาณาทภิกาโวเตจะอาตัปปะมะกรรุงสุตวาพุทธะสาสนังเตซัมปาตุระหุยานังอามะนุสสทนสาสนังอเปเกสตะมัททุกุงสหสังอาทะสตริงสตังอเกเอเกสหสานังอนัมุต อามนุสสามนามัตถสุงุอเปเกนันตามัตถคุงทิสาสัพพาภัตพุทธาพุดาอาหุงตันจาัพพังอภิญญายาวะวัคคิตระวานะจักุมาตาโตอามันตะยตยสัทธาสาวเกสเนระเตเท,ทวกายาอภิกันตาเตวิชานาเทวพิโวะ เววกายาอภิกันตาเตวิชานาทะภิกขโวเยโวหังกิตายิสามีเคราคิราหีอนุปุปภะโซสตาสะหัสซาวยัก้าภุมภุมมากาปิรวัตวาอิทธิมันโตทุติมันโตว,วันนะว,วันโต,ววนตยัสสิโนโมทามานาอภิการมุงพิคุนังสมิติงวันัง ชาสหัชาเฮมาตวตายักฆ่านานตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยัสสิโนโมทมานาอาภิกามุงภิกขุน่งสมิติงวนนางสาคาสาตาคีลาติลาหัชายักฆ่านานตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยัสสิโนโมทมานาอาภิการมุงภิกขุนางสมิติงวนนาง อิเจเตโซลาสะสหัสซายักขานานาตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยะสัโนโมทะมานาปภิกามุงพิกุนังสมิติงวันังเวสามิตาปัญจสตายักขานานาตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยะสัโนโมทะมานาอภิกามุงพิกุนังสมิติงวันัง กุมพิโรราชคหะิโกเวปุลัสานิเวสนงังพิโยนังสะตะสะหสัสังยักขานางปาลิปยยลุปาสิตีกุมพิโรราชค่ชะิโกโซภาคาสมิติงวนังปุลินมันจ่สิ้างราชาทตารัตโทภาษาสิตาภาษาสติคัทับพานังอธิปติมหาราชายัสสิโซปุตตาปิ ปัสสะพะหะวอิทะนามามะทับมหพลาอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโนโมทามาณาอภิกามงภิกขุนังสมิติงวันังถ้าขีนันจาีิสร้างชาวิรุณโหตับปะสสะสเตกุมพันธานังอธิปติมหาราชายาสัสสิโสปุนตาปีตัสพหาหะวอินทะนามามะับมหลา อิติมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัตส,สิโนโมทามานาอภิกรมูมีพิกูนางสมิติงวนังวันจิมันจาทิสั่งราชาวิรุปโคภาษซาสตินาขนานังอธิปฏิมหาราชายสัตส,สิโซปุตตาปิตัสะภาหะวัฒอัตอินทะนามะมัทมหหพลา อิติมันโตชุติมันโตวันละวันโตยัสสิโนโมทามานาอภิกามุงพิคุนังสมิติงวังอุนตะลันจทติสร้างราชากุเวโรตปาาซาสติยักฆานางอธิปติปห้าราชายัสสิโซปุตตาปิตาสะภหวอนอินทะนามามหาพลาอิติมันโตชุติมันโตวันณวันโตยัสสิโนโมทามานาอภิกามุงพิกุนังสมิติงวังปุริ ปริมาตที่สร้างตะอัตตะตารัตโตติคิทักคินเนนะวิลุหะโกปัจฉิเมนะวิลุปะโคกุเวโรอุตรังที่สร้างจัตตารลเตมหาราชาสมันตาจตุโรทิซาทัทธลมาณาอัทังสุวะเนกาปิลาวัทเวแต่สร้างมายาวินโนทิาอาคูวันจันิกาสะท่ามายากุเดนทุกูเดนทุเวเดนทุวิภูวะจวิภูโตสหะ จันโนกเมเเทโทกามาเศโทจะกินนุมันดุมันทุกินนิมันถุจะปะนาโทโอปะมันโยจะเทวสู้โตจะมาตลิจิตตะเซโนจะคันทพโณโลราชาชโนสัตโพอาคูปัญจสิโคเจวะติมพารูสุริยวัชชาเอเตจันเยจราชิโนคันทับพาสหราชปี โมทมานาอภิกามุงปุกปิกูหน่งสมิติงวนังอาทาอาตาอาทาคูนาพซานา,าคาวเวซาลาสหัสตชัชกากัมพาลส,สตราอาคูป,ปายาคาสหปยาติพียามุนาสตารัตทาจอาคูนาคายาส,สัสโนเอนลาวันโนมหานาโกโครภาคาสมิติงวานัง เยนาคาลาเชสหัสสหสาหารันตทิพภาพิชาตปักขิวัววิสุทธจุกคู่เวหายาซาเตวานะมัชปัตตาจิตตาลุปันาอิติเตสมมาณนามังอภยันตาธานาคราชาณามเสสุปันนโตเข่มะมะกาสิพุทโธสั้นหายวัจัยอุปยะ อุป,ปะหะยันตานาคาสุป,ปนาสารนาสารณะ,ะมังังสุพุทธังสิตาวาชิระัตเทนะมะสุสมุทังอสุอสุลาสิตาภาตาโรวาสะวัตเสตท,ทิอิทิมันโตยัสสิโนกาละกัญชามหาพิมาอสุลาธานะเวละคาซาเวปจิติสุจิติจปะปาหาราโทนมุกจิสหะ สตันจากพริปุตานางสัพเพเวโรจานามกาสันในหิตวาพลิงเสนางลาหูพัทธะภะมุมปาขมูงสะมะโยธานิพัทันเตภิกูนางสมิติงมานาออาโปจะเทวาปะทวีจะเทโชวาโยตธาคมุงวารุณาวารุวารุนาวารุณา,า,า,าเทวาเจโซโมจยสะซาสหะ เมตากะรุนายกายิกาอาคูเทวยาสัสสิสโนทัศเ,เตทัสทากายาสัพเพนานตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมโตว,วันวนัวโตยาสัสสิโนโมทะมานาอภิกามงพิกหนังสมิติงวน,นาวเวนทูจะเทวาสหะลีจัตสัมมาจัุเวยมา จันทัสูตรปนิสาเทวาจันทม,มาคูปุรก,กิตาสุริยส,ส,สัตสูปนิสาเทวาสุริยามาคูไปยุปุรก,กิตานักขา,านิปุรก,กิตาวาสอกคูมันทวะลาหกาวะสูนางวาสสวเทโทสโสสะวปาบาคะปุรินทโธแตท,ท,ทเทเต,เตทศทากายาสัพเพน,นาตนตะวันนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสะสัสสิโนโมทามานาอภิกามงพิกูนังสมิติงวานังอถาคูสสหภูเทวาฆะชลมัคคิสิกขาลิวะอริทกาจะโลชาจาอุมมาปุภผะนิภาสิโนวรุณาสาหธรรมมาจากจุตตาจาอนเนชากา สุเลยะลุจิลาอาคูอาคูวาสวา,วา,สวาเนสิโนทัตเสตเตทัศท h า g า y a สเพนานัต,ตวันเนิโนอิธิมันโตชุติมันโตว,วันนาวันโตยะสสิโนโมธะมานอาอภิกามุงพิกุนังสมิติวกนังสมาสมานามหาสมานามานุษยามานุสสุตมา คิดทาปัทูศิกาอาคูอาคูมโนโปัทูศิกาอาทากูหารโยเทวาเยจะโลโลหิตาวาสินโนปาราคะปาราคามหาปารัคาอาคูเทวายะสัสินโนทัเสเต,เตทัสถากายาสัเพนานัตวันนโิโนอิทิมันโตชุตติมันโตว,วันนาวันโตยะสัตสิโนโมทามานาอาภิกามุงอภิภิกขุนังสมิติงวนัง สุก,กาการุมาอารุณาอาคูเวคะนาสาสหะโอทาตะไคยหาปามโมคาอาคูเทวาวิจักขนาสถามัตตาหาละหาละกชามิสกาจะยัสสินาสาาสาสนโนธนธนยังอาคาปัจุุโนโยทิสาอภิวสติ ทศเสตทศเสตทศธากายาสัพเพะนะันตวันนิโนอิทิมโตชุติมโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทาานะัมนาอภิกามุงพิกูนางสมิติวนางเขมิกาดุสิตายามากันกันกตากาจยสัสสิโนสัมพิตากาสัลมะเศธาโชตินามาเจ้าอาสาอาสวะอาสวะานิม,มานาะรตินโนอาคูอัฐาคูประร,ประนิมมิตา ทเทเสเตทสทากายาสเพานานตะวันนิโนอิทิโมอ,อิทิโตอิทิมันโตชุดชุติมันโตว,วันว,วันโตยะสัตส,สิโนโมทามานาอภิการมุงพิกุนังสมิติงวนงังสัทเทตวาเทะวะนิกายาสเพานานตะวันนิโนนามันวะเยนะอาคันฉุงเจยะเย,ยจันเยสัทิสาสหาปาวัตถุ ปาวุทธะชาติมังคิมักขีลังโอคติน,นะมะนาสวังทักเขโมคะตะลังนางคังจันทังวะอสิตาติตังสุระสุพราม,มาปรามาโตจะปุตตาอิธิมโตสหะสันนังกุมารโอติโซจะสโสปาคาสมิติงวนังสหัสสะปราม,มาโลกานางมหาปรามมาพิธิทติ ปิติปิติทตทะทะติอุปะอุปะนันปันโนชุติมันโตพ,พ,พิมพิมมะพิมมาากายโยยาสัสสิโซทัเศทเศษฐอิสลาอาคูเทเปจักกับเปปัจเจเกกาวสะสวัตตินโนเตสันจามาชัชโตอ,อาคาหาลิตโตปะปรปริวาลิตโต เตเจสเพอภิกันเตสิบสินเทเทเวสพรรมเกมาละเสนาอภิกามิปัตสกันหัสมัทยังเอทะคันหัพันเทหะพันทหพันททะลาเคนะพระพันธมัทโวสัมันตาปริวาเรทะมาโวมุจิทะโกจินังอิ อิติตัตถามหาเสโนโกันหาเสนนงเอเปยสยีปานินาตาลามหามาจักรสลังกตวานเกระวังยะธาปาวุสเกลเมโคหันทะยันโตสวิชุโกตะทาโซปะจาปัญจวัตป,ปัญจุปัดจุทาวติสุกัสสุกุโซอัสยังสเวตันจัพพังอภิญญายะวะวักิตวานาจักกุมะ อาตาโตอามันจะยิสัทธาสาวเกสารลเนสเตลาเตมาละเซนาอภิกันตาเตวิชานาธาภิกโวเตจะอาตัปามก,กรุงสุตวาพุทธะสาส,าสนังวีละวีตลาเคหิปกามุงเนสั่งโลงมามปิอิชยุงสัพเพวิชตะวิชิตะสั่งคามา พยาสิตาพ,พยาตีตายาสัสิโนโมหันตีสาหภูเตหิสาวกาเตช,น,ชนเนสุตาทีขอจบบทสวดอีพีหนึ่งว้ทูวันที่ะก,ก้ามกราครับ